ผมต้องเรียนให้ทราบว่า สวนสัตว์อุบล
นายอรรถพร ศรีเหรัน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การสวนสัตว์เผยข่าวดี มอบเป็นของขวัญปีมังกรทองให้กับนักท่องเที่ยว และประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี และชาวอีสานใต้สำหรับงานเปิดตัวสมาชิกใหม่ในสวนสัตว์อุบลราชธานี ลูกฮิปโปโปเตมัสแคระตัวแรกที่เกิดในจังหวัดอุบลราชธานี หรือตัวแรกในอีสานใต้ สร้างความน่ารักเป็นสีสันให้ผู้ที่มาเที่ยวชม ต้อนรับน้องๆหนูๆในช่วงปิดเทอม โดยมีผู้แทนหน่วยงานห้างร้านและภาคีเครือข่าย หน่วยงานที่ร่วมงานอาทิการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์การค้าสุนีทาวเวอร์ บริษัทยิ่งยงมินิมาร์ท และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมเปิดงานในครั้งนี้นายอรรถพร ศรีเหรัน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมแขกผู้ร่วมงานยังได้ร่วมตั้งชื่อลูกฮิปโปโปเตมัสแคระและจะเปิดโหวตชื่อที่แต่ละหน่วยงานตั้ง ให้นักท่องเที่ยวร่วมโหวตผ่านช่องทางออนไลน์ และภายในสวนสัตว์อุบลราชธานีต่อไป ลูกฮิปโปโปเตมัสแคระเกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 20:15 น.เป็นเพศผู้ ทายาทตัวแรกของพ่อมังคุดและแม่พะโล้ฮิปโปโปเตมัสแคระซึ่งคาดว่าจะเป็นซุปตาดาวดวงใหม่ที่ครองใจนักท่องเที่ยวต่อไป นักท่องเที่ยวสามารถชมความน่ารักและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตชื่อลูกฮิปโปโปเตมัสแคระตัวดังกล่าว พร้อมทั้งติดตามความน่ารักทางช่องทางออนไลน์ ได้ที่แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู และที่สวนสัตว์อุบลราชธานีได้ทุกวัน สอบถามเพิ่มเติมโทร 045-252-761 093-320-9369 ที่สวนสัตว์อุบลราชธานี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 16 น.
ครับก็ ในสวนสัตว์อุบลราชธานีเป็นสวนสัตว์หนึ่งขององค์การสวนสัตว์ที่เรามีสวนสัตว์อยู่ทั่วประเทศนะตอนที่สวนสัตว์อุบลพิจารณาแล้วก็จะเห็นว่าเรายังไม่มีสัตว์ประเภทฮิปโปขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกปิกมี่ฮิปโปนะทางองค์การสวนสัตว์จึงได้จัดสรรโดยการนำฮิปโปจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาให้หนึ่งคู่นะชื่อมังคุดกับพะโล้นะก็มาอยู่ได้สักระยะหนึ่งประมาณสักปีเศษๆพอถึงวัยเจริญพันธุ์ก็เป็นข่าวดีมากแสดงว่าการจัดการที่นี่ดีวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าเขาได้ลูกเพิ่มหนึ่งตัวจากพื้นที่ของสวนสัตว์อุบลราชธานีครับการเกิดใหม่ของลูกสัตว์เนี่ยมักจะสร้างภาพ ความตื่นเต้นความอยากเห็นของประชาชน ดังนั้นเมื่อมีข่าวสารเผยแพร่ออกไปเนี่ยการเกิดใหม่ของลูกสัตว์เนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้ามามากขึ้น อยากเห็นมากขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นเศรษฐกิจของเมืองนะครับพี่น้องจากจังหวัดใกล้เคียง อาจจะวิ่งเข้ามาในจังหวัดอุบลราชธานีนะเพื่อมาเที่ยวสวนสัตว์อุบล ดังนั้นเศรษฐกิจก็จะเพิ่มขึ้นตามส่วนที่ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารออกไปในครั้งนี้ครับสวนสัตว์อุบลราชธานีนั้นถือได้ว่าเป็นป่ากลางเมืองครับ นอกจากท่านจะได้มาชมสัตว์นานาชนิดจากทั่วโลกแล้ว สิ่งสำคัญคือท่านจะได้มาสัมผัสอากาศที่ดีนะครับ ที่นี่เป็นป่าที่สมบูรณ์มาก เป็นป่ายางนามีนอกจากมาดูสัตว์ท่านเดินไปดูต้นไม้ มีต้นยางนาขนาดหลายสิบคนโอบก็ไม่มิดนะแล้วก็มีเรื่องราวของธรรมชาติที่น่าเรียนรู้หลากหลายนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากเมือง ดังนั้นหาก พี่น้องประชาชนถ้าเดินทางมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว สิ่งหนึ่งที่ท่าน ไม่น่าพลาดก็คือมาแวะชมสวนสัตว์กลางเมืองนะครับ สวนสัตว์ในป่าธรรมชาติ สวนสัตว์อุบลราชธานีครับ